เมืองเศรษฐกิจ ท่องเที่ยวเกษตรเลิศล้ำ ธรรมาภิบาลคู่ประชา สาธารณูปโภคครบครัน พัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สู่ประชาคมอาเซียน ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล โดยตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดสตูล ห่างจากศาลากลางจังหวัดสตูลเป็นระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอควนกาหลง เป็นระยะทาง สามร้อย เมตร มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งแสนแปดพันสิบเจ็ด ไร่ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดสาม ตารางกิโลเมตร คำว่าควนกาหลง หมายถึงพื้นที่ประกอบด้วยป่าและควนจำนวนมาก เล่ากันว่าแม้แต่สัตว์ปีกเช่น อีกา เมื่อออกไปหากินตอนเช้า ตอนเย็นกลับรัง หลงทางหารังไม่เจอ จึงเรียกควนกาหลง ตำบลควนกาหลง แยกมาจากตำบลทุ่งนุ้ย โดยมีนายคลาย มีขำ เป็นกำนันคนแรก ราษฎรส่วนใหญ่อพยพมาจากที่อื่น เช่น จังหวัดพัทลุง สงขลา และจากอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล อาณาเขตทางทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลควนโดน อำเภอควนโดน ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลอุดัยเจริญ อำเภอควนกาหลง ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง สภาพพื้นที่ของตำบลควนกาหลง เป็นที่ราบ อยู่บริเวณตอนกลางของตำบล พื้นที่ลูกคลื่นลอนลาด อยู่บริเวณตะวันออกเฉียงใต้ ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของตำบล พื้นที่สูงและภูเขา อยู่บริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของตำบล ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งสิ้น ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ไร่ มีพืชเศรษฐกิจสำคัญคือ ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และสวนผลไม้ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ได้รับยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปด คน ยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง แปด ด้าน หนึ่ง ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ สอง ยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สี่ ยุทธศาสตร์ด้านสังคม ห้า ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน หก ยุทธศาสตร์ด้านแหล่งน้ำ เจ็ด ยุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุข และ แปด ยุทธศาสตร์ด้านการเมือง การบริหารและการจัดการ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีวิสัยทัศน์แน่วแน่ ที่จะผลักดันให้ตำบลควนกาหลง เป็นเมืองเศรษฐกิจการเกษตร การท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เป็นศูนย์กลางการศึกษา กีฬา ศาสนา วัฒนธรรม และสาธารณูปโภคครบครัน สงบ ปลอดภัย โดยการมีส่วนร่วมของทุกคน ตำบลควนกาหลง มีต้นทุนทางธรรมชาติมากมาย ที่มีเสน่ห์และคงความเป็นอัตลักษณ์ ก่อเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ได้แก่ น้ำตกธาราสวรรค์ น้ำตกดาวกระจาย และน้ำตกสายใจ นับได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกหนึ่งแห่งของตำบลควนกาหลง จังหวัดสตูล แดนดอกกาหลง ถิ่นดงต้นปาล์ม งดงามน้ำตก มรดกธรรมชาติ ดารดาษขุนเขา